พบกับประสบการณ์ The Excellence ไปด้วยกันนะคะ
และขอเรียนเชิญคุณอัญรัตน์พรประกฤษประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Jubilee Enterprise จำกัดมหาชน ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ สวัสดีคุณอันและคุณแอฟอย่างเเป็นทางการนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ ต้องเรียกว่าเป็น Friends of Jubilee นะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราในค่ำคืนนี้นะคะ เมื่อสักครู่เปิดตัวกันมาอย่างสวยงามนะคะ แล้วก็ยิ่งใหญ่แล้วก็แสบตามากเลยนะคะ เพชรจาก Jubilee นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นค่ำคืนที่สวยงาม แล้วก็เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ เพราะว่าเมื่อสักครู่เราได้ชมไปนะคะ ทั้งสองท่านก็คือเพิ่งทราบว่ามีแบรนด์ของคนไทยที่ได้รับรางวัลจากทาง Antwerp ด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง Antwerp เนี่ยโอ้โหรู้ดีอยู่แล้วเป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องของเพชรที่สวยงามมากๆจากเบลเยียม เรามีการเดินเรื่องที่เกี่ยวกับเมือง Antwerp นะคะ เยอะมากเลย เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เพราะว่าทาง Jubilee ต้องการจะสื่อถึงการนำเข้าเพชรของ Jubilee จาก Antwerp ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่า Jubilee ของเราเนี่ยเรานำเข้าเพชรทุกเม็ดเนี่ยจากเมืองแอนต์เวิร์ปประเทศเบลเยียม ซึ่งเป็นศูนย์กลางการเจียระไนที่ดีที่สุดในโลกนะคะ แล้วต้องบอกว่าเราเนี่ยทำงานร่วมกับนักเจียระไนเพชรชั้นนำ
ค่ะ
ระดับโลกเนี่ยตั้งแต่ยุคคุณพ่อ
อ่า
จนนักเจียระไนเพชรทุกๆท่านเนี่ยก็เป็นเพื่อนคุณพ่อ พอมาเป็นยุคอันตอนนี้ทุกท่านมาเป็นเพื่อนอันแล้วค่ะ
โอ้โห
อันได้ฮุบเพื่อนคุณพ่อมาเป็นเพื่อนอันเรียบร้อยค่ะ
โอ้โห เยี่ยมมากเลยค่ะ ดีใจแทนเพื่อนๆทุกท่านอยู่ที่นี้ด้วย ที่จะได้เพชรเม็ดงามนะคะ
ค่ะ
จากทาง Jubilee สงสัยคงต้องคุยกันยาวนิดนึง
ค่ะ
งั้นเรานั่งกันสักหน่อยดีไหมคะ คุณแอฟด้วยนะคะ คุณอันด้วยอ่าจะได้พูดถึงนะคะพรีเซนเตอร์ของเราในวันนี้ด้วย
ค่ะ
ถือว่าเป็นเกียรติมากๆที่ได้มีคุณแอฟมาอยู่กับเราในวันนี้ด้วยนะคะ คุณแอฟเนี่ยฮอตอยู่แล้ว ฮอตอยู่แล้วก็ฮอตต่อนะคะ <laughs> วันนี้ได้ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าโอ้โหตอนนี้คุณแอฟเนี่ยเป็นที่นิยมมากๆเลย แล้วก็ทาง Jubilee ก็เลือกคุณแอฟเป็นพรีเซนเตอร์เป็น The Friend of Jubilee คนแรกเลย
ค่ะ Jubilee ใช่ค่ะ
มีการวางแผนเรื่องพรีเซนเตอร์มานานหรือยังคะคุณอันคะ
ต้องขออนุญาตเรียนแบบนี้นะคะว่าด้วยการวางกลยุทธ์ Presenter Marketing เนี่ยอันเนี่ยวางแผนตั้งแต่ช่วงกลางกลางปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเราอยากที่จะมีสิ่งที่เล่าถึงแบรนด์ ความเป็น ดี เอ็น เอ ความเป็นตัวตนของ Jubilee เนี่ยอยู่แล้วนะคะ เราถึงมีโครงโครงโครงการในการที่จะวางกลยุทธ์ Friends of Jubilee เกิดขึ้นค่ะ เพราะเราคิดว่านะคะว่าความเป็น brand message ของ Jubilee เนี่ยถ้าให้เป็นให้ผู้ที่มีชื่อเสียง บุคคลที่มีชื่อเสียง และบุคคลที่เป็นที่รักเนี่ยเป็นคนเล่า
ค่ะ อืม
ก็น่าจะทำให้ความเป็น brand message ของ Jubilee เนี่ยสื่อสารได้กว้างขึ้น แล้วเราเชื่อว่าค่ะว่า brand story เนี่ยถ้าได้บุคคลที่เป็นที่รักนะคะแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบเป็นผู้เล่าเนี่ยทำให้เรื่องราวนี้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะเลยต้องถามคุณอันต่อนะคะว่าทำไมถึงต้องเป็นแอฟนะมี
ค่ะ
character อะไรยังไงที่มันตรงกับความเป็น Jubilee คะเล่าให้ฟังหน่อย
คือ กลับมามองค่ะว่าด้วยด้วยโครงการ Friends of Jubilee ของอันน่ะนะคะก็กลับมามองที่เอ๊ะแบรนด์ Jubilee แบรนด์ Jubilee เองเนี่ยต้องบอกว่าเรามีความเป็น เราเราต้องบอกว่าเรามีความเป็น ดี เอ็น เอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพของเพชร คุณภาพเทคโนโลยีการผลิตของเราเนี่ย แต่หลาย ๆ ท่านก็อาจจะยังไม่ทราบ หลาย ๆ ท่านอาจจะคุ้นเคย Jubilee เนี่ยผ่านการที่ผ่านสาขาของ Jubilee บ้าง เพราะว่าในจำนวนสาขา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด สาขาที่เรามีอยู่นะคะ หรือว่าอาจจะคุ้นเคย Jubilee จากทางใดทางหนึ่ง แต่ยังไม่ได้เข้าใจความเป็น
ค่ะ
Jubilee เนี่ยอย่างแท้จริงค่ะ ซึ่งด้วยความที่อันเนี่ยต้องเรียนตามตรงสารภาพวันนี้ว่าเป็นแฟนคลับของคุณแอฟอยู่แล้ว
อา
แล้วก็ติดตามมานาน
ค่ะ
ต้องบอกว่าด้วยความเป็นคุณแอฟเนี่ยแน่นอนไม่มีใครในที่นี้กล้าปฏิเสธในความสวย
ค่ะ
หรือว่าความหวาน
อืม
แต่อันว่าสิ่งที่หลาย
ค่ะ
ๆ ท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ถึงความเป็นตัวตนของคุณแอฟ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเด็ดขาด
ค่ะ
ความเป็นผู้นำเพราะว่าเราเป็นลูกสาวคนโตเหมือนกันเนาะ แล้วก็รวมถึงว่า เอ๊ะไม่ไม่ทราบว่าแขกแขกแขกผู้มีเกียรติในที่นี้ทราบหรือเปล่านะคะว่าคุณแอฟเนี่ยขับรถสปอร์ตด้วยอ่า
ขับเร็วด้วย
อ่าขับเร็วซิ่งมาก มีคนแอบกระซิบมานะคะว่าซิ่งมากด้วยนะคะ
<laughs> ใช่ไหม
ดังนั้นเองเนี่ยต้องบอกว่าด้วยความ luxury และความพรีเมียมของคุณแอฟเนี่ยกับความเป็นตัวตนของ
ค่ะ
Jubilee เนี่ยอันเชื่อว่าคุณแอฟเนี่ยน่าจะถ่ายทอด ความเป็นตัวตนของ
ค่ะ
Jubilee ได้ดี เหมือนกับที่มีความเป็น ดี เอ็น เอ ของแบรนด์ของ Jubilee ที่หลาย ๆ คนเนี่ยยังไม่ทราบ ก็เลยอยากให้คุณแอฟเนี่ยเป็นผู้ถ่ายทอดค่ะ
ค่ะ นี่นะคะต้องมาถามคุณแอฟบ้างยิ้มหวานอย่างเดียวไม่ได้นะคะอยากฟัง <laughs> คุณแอฟให้เหตุผลหน่อยค่ะว่าทำไมถึงตัดสินใจเข้าร่วมงานกับทาง Jubilee Diamond นะคะฐานะพรีเซนเตอร์นะ The Friend of Jubilee คนแรกเลยรู้สึกไงบ้างแล้วก็เหตุผลในการร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ
จริงๆตัดสินใจไม่ยากเลยค่ะ เพราะแอฟเชื่อว่าแอฟก็เป็นหนึ่งในเหมือนทุกๆท่านที่รู้จักแล้วก็คุ้นเคยกับแบรนด์ Jubilee Diamond มาตลอดอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จนวันหนึ่งอ้าวจะได้มีโอกาสที่จะมาร่วมงานกัน ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจอย่างยิ่งค่ะที่ในที่สุดแล้วเราได้ร่วมงานกับแบรนด์ที่เราชื่นชอบนะคะโดยเฉพาะยิ่งพอมาสัมผัสยิ่งมาได้ร่วมงานกันเนี่ย
ค่ะ
ก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่าเออแบรนด์เขามีแนวความคิดที่ที่ตรงกับเราด้วยค่ะ
ค่ะ
คือแน่นอนนอกจากเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือเป็นที่รู้จักของทุกคนมากว่า เก้าสิบห้า ปีแล้วใช่ไหมคะ
ปีนี้เข้าสู่ปีที่ เก้าสิบห้า แล้วค่ะ
อ่า เก้าสิบห้า
อืม
ปีนะคะ
ค่ะ
และยิ่งวันแรกที่เราเจอกันแอฟจำได้ว่าพอคุณอันเล่าถึงประวัติแล้วก็คือการทำมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้วก็ส่งต่อมา
ใช่ อันเป็นรุ่นที่สี่ค่ะ
รุ่นที่สี่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
รู้สึกแบบโอ้แบรนด์ที่มันคือเขาทำมามันมันเป็น legacy ขนาดนี้เนี่ยมันเรารู้สึกว่าเออแล้วถ้าเราได้มาเป็นส่วนเอาต้องบอกว่าส่วนเล็กมากๆนะคะในในแบรนด์นี้เราก็รู้สึกภาคภูมิใจไปด้วยค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็น Craft for Excellence ทั้งคู่เลยนะทั้งตัวของ Jubilee Diamond แล้วก็คุณแอฟด้วยที่ถ่ายทอดเรื่องราวของเรียกว่าความสมบูรณ์แบบนะคะ
ค่ะแต่ถ้าให้พูดถึงนะคะแอฟก็คิดว่าแอฟเป็นคนเขาเรียกอะไรคะเป็นคน
ค่ะ
detail แล้วนะคะถ้าเกิดทีมงานแอฟจะรู้แล้วแอฟเป็นคน detail ในทุกสิ่ง
ค่ะ
คือจะเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยสำคัญหมดทุกขั้นตอนแล้วก็จะให้ความสำคัญกับ กับทุกขั้นตอนในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวนะคะ แต่พอมาเจอ Jubilee Diamond แล้วเทียบไม่ติดเลยค่ะ เพราะที่นี่เขามีความปราณีตจริงๆค่ะในทุกขั้นตอนโดยเฉพาะยิ่งมาฟังเรื่องของการเลือกเพชร
จริงค่ะ
แล้วก็กว่าจะได้เครื่องประดับเพชรแต่ละชิ้นของเขาเนี่ยทำไมถึงได้เป็น world class quality เนี่ย
ค่ะ
คำคำนี้มันไม่ได้ได้มาง่ายๆ
อืม ค่ะ
ต้องใช้ทั้งเวลาและความปราณีตความตั้งใจนะคะ เรียกได้ว่าเขามีความตั้งใจตั้งแต่คัดเลือกเพชรเลย
ค่ะ
จนถึงออกแบบจนถึงทำตัวเรือนกว่าจะได้เป็นเครื่องประดับเพชรระดับ world class quality แบบที่ให้ลูกค้าทุกท่านได้ใส่และภาคภูมิใจกันจนทุกวันนี้
ค่ะ
มันมาจากความคราฟต์มากจริงๆค่ะ
ค่ะ ก็ที่สุดเรื่องเพชรเพื่อคุณก็ต้อง Jubilee Diamond นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ต้องให้คุณแนบเนี่ยช่วยถ่ายทอดนะคะ เรื่องความสมบูรณ์แบบเรื่องของความสวยงามเหล่านี้นะคะ ให้กับ Friends of Jubilee ด้วยนะคะ นี้เราต้องถามคุณแอฟต่อบอกว่าคำว่าคุณค่าของเครื่องประดับเพชรนะคะ ในมุมมองของแอฟเนี่ยเป็นยังไงคะ
อันนี้คิดว่าผู้หญิงทุกคนเข้าใจนะคะ เพชรกับผู้หญิงเป็นของคู่กัน แล้วเราก็รู้สึกว่าเรายิ่งมีความรู้สึกรักแล้วก็ภูมิใจมากๆ
ค่ะ
เวลาเราได้เป็นเจ้าของเพชร และยิ่งถ้าเป็นเพชรจาก Jubilee Diamond คือไม่ใช่คุณภาพทั่วๆไป เป็นคุณภาพที่อย่างที่เราพูดจนติดปากคือ world class นะคะ ระดับ world class world class quality เนี่ยนะคะ คือที่ไม่เหมือนใครจริงๆค่ะ โดดเด่นกว่าใคร
ค่ะ
เขาคัดเพชรตั้งแต่เป็นพันเป็นหมื่นนะคะ กว่าจะได้เพชรที่มีคุณภาพจริงๆ แล้วก็จากแหล่งเพชรระดับโลกคือที่เบลเยียม
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ยังออกแบบแล้วก็เจียระไนเพชรจากดูสินัก
จากแหล่งเจียระไน
แหล่งเจียระไนระดับโลกที่ดีที่สุดของโลกนะคะ
ที่ดีที่สุดใช่ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
คนเจียระไนก็บอกว่าโอ้โหตั้งแต่รุ่นคุณพ่อมาจนปัจจุบันเป็นเป็นรุ่นเป็นเพื่อนคุณอันแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ รุ่นที่สี่แล้วนะคะ
อย่างเงี้ยค่ะคือ
นี่ เพราะฉะนั้น
ในทุกๆขั้นตอนเนี่ยกว่าจะมาถึงมือเราซึ่งเป็นลูกค้าเราก็แล้วถ้าเราได้เป็นเจ้าของ เราก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจไปด้วยค่ะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจเวลาที่เราอยู่เรามีเครื่องประดับ
ค่ะ
Jubilee Diamond อยู่บน่ตัว
นี สวยมากค่ะ แสบตามากจริงๆ เหมือนภาพยนตร์โฆษณาเลยนะคะ
นะคะ
ก็ไม่อยากจะพูดถึงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นทุกท่านมาอยู่กับเราคืนนี้แล้ว อย่าลืมช็อปกันด้วยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ทานอาหารอร่อยๆ แล้วก็สามารถไปเป็น top spender ได้นะ เรามีความพิเศษอย่างไร เดี๋ยวลิซ่าเล่าให้ฟังอีกสักครู่หนึ่งขอบคุณคุณแอฟนะคะ เดี๋ยวถามคุณอันต่อนิดนึงถึง
ค่ะ
ภาพยนตร์โฆษณานี่ของทาง
ค่ะ
Jubilee หนังสั้นมีเรื่องราวเลย
อืม ใช่
ทำไมถึงทำออกมาในรูปแบบนี้คะ
แอบแอบกระซิบบอกนิดนึงแอบอวดแอบอวดแอบอวดนิดนึงค่ะว่าเราเราปล่อยภาพยนตร์โฆษณาไปประมาณสักสิบกว่าวันตอนนี้เราได้ทะลุสองล้านวิวเฉพาะใน YouTube นะคะเราทะลุสองล้านวิวไปเรียบร้อยแล้วต้องต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความ
ว้าว ค่ะ
ความเป็น essence ของแบรนด์ Jubilee หรือว่าอันกับทีมงานเนี่ยก็ได้ศึกษา consumer insight คือเรามีความเรื่องของ brand essence หรือว่าความเป็นตัวตนของ Jubilee ที่เราอยากที่จะเล่าอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยภาพ story เนี่ยเรามีความชัดเจน แล้วก็ในช่วงเวลาที่ผ่านมาต้องเรียนอย่างนี้เลยค่ะว่าอันวุ่นวายกับนั่งการดู storyboard เยอะมาก พบผู้กำกับเยอะมากนะคะ ในการที่จะดูว่าเอ๊ะเรื่องราวแบบไหนเนี่ยสามารถถ่ายทอดความเป็น Jubilee เนี่ยได้ชัดเจนที่สุดนะคะ จนมาถึงเรื่องนี้ค่ะว่า Bring World Class Diamond to you นะคะ เราก็ final กันที่ story นี้แหละค่ะที่สามารถถ่ายทอดความเป็น Jubilee เนี่ยได้ดีที่สุด เพราะว่าต้องบอกว่าสิ่งที่เป็น Jubilee เองเนี่ยเราชัดเจน แต่ว่าเราอยากที่จะสื่อสารให้กับ Jubilee ชัดเจน ให้กับลูกค้าทุกท่านชัดเจนว่าที่ Jubilee Diamond ค่ะ ไม่ว่าชิ้นไหนก็เป็น World Class เราจะพร้อมที่จะส่งมอบ
ค่ะ
World Class Quality ให้กับทุกๆท่าน
นี่นะคะสุดยอดมากๆเลยก็เป็น
ค่ะ
message ที่อยากจะสื่อออกไปจากภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนต้นงานนะคะเราได้ชมไปแล้วสำหรับ Bring World Class Quality Diamond to You แต่ว่ามันยังไม่จบใช่ไหมคะคุณแอฟคุณอันอยากรู้ว่าเรื่องราวต่อไปจะเป็นยังไง
ใช่
เดี๋ยวเราไปชมเต็มๆพร้อมกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
Ladies and gentlemen, this is the moment we have all been waiting for. The Jubilee of Love. The diamond is exquisitely crafted by master diamantaires from Antwerp, Belgium. The World Class Diamond Jewelry Award goes to...
I'm dropping out. รับ The Excellence มาแล้วค่ะ The Excellence มาถึงแล้วค่ะ รับทราบค่ะ
มาจากไหนครับเนี่ย
เอา The Excellence กลับมาให้ลูกค้าด่วน รับทราบค่ะ ที่ Jubilee Diamond ใช้เพชรคุณภาพจากเบลเยียม แหล่งเจียระไนเพชรระดับโลกที่มอบที่สุดของความเปล่งประกาย ผสานความพิถีพิถันของดีไซน์และความประณีตในทุกขั้นตอนการผลิต เพื่อให้คุณเป็นเจ้าของเครื่องประดับเพชรมาตรฐานระดับโลกที่สวยที่สุด ไม่ว่าชิ้นไหนก็คือ World Class Quality ที่คุณมั่นใจ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับ Jubilee Diamond ชิ้นไหนก็เป็น World Class Quality ที่คุณมั่นใจนะคะ นี่คือ message ที่ถ่ายทอดออกมา
ใช่ค่ะ
สรุปก็ส่งตรงมาจากที่เบลเยียมเลยนะคะ แล้วก็มาเมืองไทยนะคะ
ใช่ค่ะ เห็นไหมคะว่าเราไปแอนต์เวิร์ปกันมาด้วย
นั่นน่ะสิคะไปถ่ายที่แอนต์เวิร์ปจริงๆหรือเปล่า เฉลยหน่อยค่ะ
โอ้ย
ไปหรือเปล่าแอฟได้ไปหรือเปล่า
เดี๋ยวถ้ามีภาคสองต้องได้ไปนะคะ
ต้องได้ไปต้องได้ไปแล้วค่ะ
อ๋อนี่คือไม่ได้ถ่ายที่แอนต์เวิร์ปเลยเหรอคะ
ใช่ทั้งหมดนี้นะคะหนังโฆษณาทั้งหมดนี้เนี่ยถ่ายที่
ถ่ายที่ไหนก่อน
flagship store ของ Jubilee อยู่ที่ถนนสีลมนี่เองค่ะ
ว้าว ค่ะเห็นว่าเป็นสาขาที่ใหญ่แล้วก็มีหลายโซนมีบรรยากาศจริงๆถ่ายหนังได้หลายเรื่องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ทั้งหมดเนี่ยค่ะใน flagship store ของ Jubilee เนี่ยเรามีพื้นที่ทั้งหมด สี่ ชั้นนะคะเป็นอาคารทรงไทยประยุกต์
ค่ะ
พื้นที่กว่า สี่พัน ตารางเมตรค่ะ แล้วก็ในแต่ละชั้นเนี่ยเราก็จะมีการจัดโซนนิ่งในการที่จะดูแลลูกค้าเนี่ยที่แตกต่างกันนะคะ อย่างยกตัวอย่างค่ะ ก็จะมีชั้นหนึ่งที่เรามีพื้นที่เนี่ยสำหรับเพชรที่เป็นเม็ดเม็ด specialize สำหรับลูกค้าท่านไหนที่หาเพชรที่เป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเพชรทรงกลมแฟนซีซื้อเพื่อวาระโอกาสพิเศษหรือว่าในในการเพื่อการลงทุนก็มีเพชรที่ไม่ต้องไปที่เบลเยียมค่ะ เพราะว่าที่
ค่ะ
Jubilee Diamond เนี่ยเรามีเพชรจากเบลเยียมมาให้คุณเลือกสรร
โอ้โหครบจบที่เดียวแวะไปที่สาขาใหญ่ของ
ค่ะ
Jubilee Diamond ได้เลย
ใช่เหมือนอยู่แอนต์เวิร์ปใช่ไหมคะตะกี้
นะคะ ค่ะจริงๆอยู่ที่แถวไหนนะคะสีลม
อยู่ที่สีลมค่ะ
สีลมค่ะ
อ่า
สีลมค่ะ
สีลมกับแอนต์เวิร์ปก็แค่ปากซอยนะคะ
หน่อยค่ะ
มาได้เลยนะคะถามคุณแอฟต่อนิดนึงค่ะรับบทเป็นสายลับสาวในเรื่องนี้โอ้เท่มากเลยรู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะ
เซอร์ไพรส์ค่ะ เพราะว่าตอนแรกเตรียมตัวมาทำงานเพชรใช่ไหมคะ <laughs> ก็เตรียมตัวคิดว่าแบบโอเคก็คงจะมาเป็นแบบเอ่อเรีเรียบหรูนิ่งๆใส่ชุดราตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เซอร์ไพรส์เมื่อเห็นบอร์ดแล้วก็อ๋อ
ค่ะ
<laughs> บอกว่าเป็นแล้วก็มีแบบมีทีมบอดี้การ์ดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เออรู้สึกว่าอันเนี้ยสนุกดีค่ะแต่ว่าถึงเราจะเป็น
ใช่
spy ยังไงเนี่ยเราก็ไม่ทิ้งนะคะเราก็แบบว่า
ค่ะ เครื่องประดับเพชร
เครื่องประดับเพชรแบบ
ค่ะ
เต็มที่เต็มยศเปล่งประกายค่ะ
ค่ะแล้วก็เพชรของที่นี่ก็เปล่งกว่าที่อื่นนะคะถ้าจะมาซื้อก็ต้องใส่แว่นดำด้วย
ใส่แว่นค่ะ ต้องใส่แว่น
ใช่
ค่ะ
อ๋อถ้าเกิดใครไปซื้อเพชรก็แนะนำคู่มือให้เหมือนในหนังเลยนะคะ
นี่ของจริงยิ่งเปล่งประกายวิบวับต้องไปสัมผัสด้วยตาทุกท่านเองนะคะใครที่อยากจะชมบทบาทใหม่ของแอฟนะคะแล้วอยากจะชมภาพยนตร์โฆษณาชุดนี้ก็สามารถติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเพิ่มเติมได้ตอนนี้หลายล้านวิวแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทะลุสองล้านวิวไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ ไปเพิ่ม eyeball อีกนะคะที่ Facebook Jubilee Diamond Thailand ได้เลยนะคะแล้วมี feedback จากแฟนคลับของแอฟยังไงบ้างเห็นโฆษณาชุดนี้แล้วคะ
เซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะเพราะว่าเขาไม่คิดว่ามันจะมีหักมุมไงคะใน
อ่า
ค่ะในในหนังโฆษณานะคะแล้วก็ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์แล้วก็จริงๆเนี่ยแฟนคลับก็ก็รู้สึกยินดีไปด้วยนะคะที่แอฟได้มาเป็น
ค่ะ
Friend of Jubilee Diamond นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าเออเป็นแบรนด์ที่ที่เข้ากับเรา
อ่
พูดได้ไหม
แอบแอบ
า
เนี่ยรู้สึกเขิน
แอบแอบแอบกระซิบแฟนคลับคุณแอฟเนี่ยสร้างภาคสองให้เราเรียบร้อย
ค่ะ ยังไงคะ
เข้าไปเขียนในคอมเมนต์เรียบร้อยเลยค่ะ
ว่า
อ่าบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีทางแอบมีคุณนนท์เข้ามาข้างในในภาคสองนิดนึงนะ
นั่นสิต้องมีพระเอกเข้ามาด้วยมีคนคอมเมนต์บอกว่างานนี้แหวนเพชรต้องเข้า
อ่
อ๋อ
แอฟคิ
า
อ๋อภาคภาคหนึ่งนี่อยู่กับบอดี้การ์ดไปก่อนใช่ไหมคะ
ดเห็นไงกับเรื่องนี้คะ ค่ะแหวนเพชรต้องเข้าแอฟอย่าแอฟอย่าทำเป็นไม่ได้ยินคำถามพี่นะคะ
ถ้าได้ยินเดี๋ยวต้องมีคนซื้อไง
แหวนแหวน แหวนเพชรต้องเข้ารู้สึกไงกับเรื่องนี้คะ
ค่ะ
แหวนเพชรนะคะสนใจไหมคะสักสักวง
อ๋อ รู้สึกไม่พูดเองไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวเก็บให้สื่อที่มากันเยอะวันนี้ถามต่อแทนลิซ่าก็แล้วกันนะคะอ่ะงั้นแอฟในฐานะที่เป็น The Friend of Jubilee Diamond นะคะอยากจะบอกอะไรกับ Friends of Jubilee ทุกท่านทั่วประเทศเลยที่สนใจเพชรแล้วก็เครื่องประดับเพชรค่ะ
ก็แอฟเชื่อว่านะคะทุกๆท่านที่เป็นลูกค้า Jubilee Diamond อยู่แล้วก็น่าจะมีความรักแล้วก็ความภาคภูมิใจที่เราได้เป็นเจ้าของ Jubilee Diamond นะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับเพชรในรูปแบบไหนก็ตามยิ่งรู้จักแบรนด์มากขึ้นยิ่งรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นเจ้าของค่ะอย่างที่บอกคือตั้งแต่เจอคุณอันครั้งแรกเนี่ยรู้จักตั้งแต่ประวัติความเป็นมาจนถึงการคัดเลือกเพชรจนไปถึงว่าเอ้ยเพชรแต่ละเม็ดกว่าจะเลือกมาจากแหล่งเพชรคุณภาพระดับโลกและเพชรเพชรที่สวยและมีคุณภาพอย่างเดียวไม่พออีกตัวเรือนอีกใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
การออกแบบตัวเรือนที่ทำยังไงที่จะตัวเรือนแบบไหนที่จะทำให้เพชรที่เรามีเนี่ยเปล่งประกายมากที่สุดอีกเพราะว่าเรื่องของการเปล่งประกายก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทาง Jubilee Diamond นั้นนั้นเน้นย้ำเสมอว่าอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเพชรของเรานะคะเพื่อให้เราใส่แล้วรู้สึกเปล่งประกายมากที่สุดแล้วก็ภาคภูมิใจมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแอฟก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็น
ค่ะ
Friend of Jubilee Diamond นะคะแล้วก็อยากจะเชิญชวนนะคะทุกๆท่านนะคะมาร่วมเป็น Friend of Jubilee Diamond Community ใช่ไหมคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เราเนี่ยก็จะมีกิจกรรมนะคะ
อ่า
ดีๆนะคะที่จะมีมาให้ทุกๆท่านนะคะอยากให้ทุกท่านได้มามีประสบการณ์ World Class Excellence ไปด้วยกันนะคะซึ่งเราน่าจะมีข่าวอัปเดตต่างๆผ่านทาง Facebook นะคะก็จะอัปเดตให้ทุกท่านได้ได้เปิดโอกาสให้ทุกท่านเนี่ยได้มาทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้ติดตามคอลเลกชันใหม่ๆต่างๆได้ด้วยนะคะที่ Jubilee Diamond Thailand หรือว่าไปที่ทุกสาขานะคะของทาง Jubilee ได้เลยนะคะไม่ว่าชิ้นไหนก็คือ
ค่ะ
World Class Quality ที่คุณมั่นใจนะคะมาถึงตรงนี้โอ้โหได้พูดกันพอสมควรแล้วนะคะอยากจะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งต้อนรับคุณแอฟของเรานะคะฐานะ
ค่ะ
The Friends of Jubilee คนแรกขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะและขอเชิญคุณอันได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยนะคะขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่ให้เกียรติมาร่วมงานในค่ำคืนนี้ค่ะ
ค่ะ อันขออนุญาตนะคะในการที่จะ welcome คุณแอปทักษอรนะคะเข้าสู่การเป็น The Friends of Jubilee อย่างเป็นทางการนะคะและอันก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะที่คุณแอปเนี่ยให้เกียรติในการร่วมแบรนด์ไทยอย่าง Jubilee Diamond ที่เราเนี่ยได้นำวัตถุดิบเพชรแล้วก็คุณภาพการผลิตตัวเรือนแบบ World Class นะคะแล้วก็สำหรับค่ำคืนนี้ค่ะค่ำคืน Friends of Jubilee นะคะอันต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะแขกผู้มีเกียรตินะคะลูกค้าผู้ทรงเกียรตินะคะท่านสื่อมวลชนนะคะ Business Partner ค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Payment ทางด้าน Retail หรือ Media นะคะที่ ต้องบอกว่าทุกท่านเนี่ยเป็นกำลังอันสำคัญนะคะที่ทำให้ Jubilee Diamond เนี่ยเป็นผู้นำในเครื่องประดับค้าปลีกเพชรอันดับหนึ่งในประเทศไทยค่ะนอกเหนือจากนี้ค่ะในค่ำคืนนี้นะคะอันยังได้รับเกียรติจากเพื่อนๆนะคะพี่ๆที่รักนะคะเพื่อนของคุณพ่อเองเนี่ยทุกท่านเนี่ยให้ทั้งคำแนะนำให้ทั้งกำลังใจทำให้ Jubilee ของเราเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้อย่างมั่นคงค่ะและที่ลืมไม่ได้เลยค่ะทีมงานของ Jubilee ทุกๆคนนะคะที่ลงแรงลงใจนะคะแล้วก็ใส่ทั้งพลังกายพลังใจนะคะให้ Jubilee เนี่ยยังคงเป็นผู้นำในธุรกิจค้าปลีกเครื่องประดับเพชรในประเทศไทยและในปีนี้ค่ะต้องบอกว่าอันเนี่ยได้ทำงานที่ Jubilee นะคะก็เป็นพนักงานบริษัท Jubilee เนี่ยเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบเอ็ด แล้ว ด้วยครอบครัวของอันนะคะก็เป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ Jubilee นะคะในการที่เราจะนำเครื่องประดับเพชรหรือเพชรเนี่ยเข้ามาอยู่ในประเทศไทยให้คนไทยเนี่ยได้ครอบครองเครื่องประดับเพชรระดับ World Class เนี่ยเข้าสู่อย่างที่เรียนนะคะเข้าสู่ปีนี้ เก้าสิบห้า ปีนะคะซึ่งกว่าหลากหลายทศวรรษนะคะที่ Jubilee ดำเนินธุรกิจมาเนี่ยจวบจนกระทั่งถึงวันนี้นะคะ สิ่งหนึ่งค่ะที่อันดีใจเพราะว่า Jubilee Diamond เนี่ยเราได้ transform รูปแบบในการซื้อเครื่องประดับเพชรในประเทศไทยเนี่ยให้เกิดขึ้นนะคะวันนี้เองเนี่ยวิถีของการซื้อเครื่องประดับเพชรในประเทศไทยเนี่ยได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเวลาลูกค้าจะซื้อเครื่องประดับเพชรค่ะเริ่มที่จะต้องมองหาข้อมูลซื้อเพชรเนี่ยจะต้องมี certificate สิ่งเหล่านี้ค่ะคือสิ่งที่ Jubilee ได้วางรากฐานและทำให้เกิดขึ้นในประเทศไทยนอกเหนือจากนี้นะคะด้วยความที่ Jubilee Diamond ของเราเนี่ยมีทั้ง Economy of Scale รวมถึงเรามีเทคนิคในการผลิตพิเศษนะคะยกตัวอย่างเช่นค่ะลูกค้าเนี่ยอาจจะมีอาจจะใช้จ่ายกับเราเนี่ยเพียงแค่ไม่กี่หมื่นนะคะแต่ว่าสามารถมีโอกาสมีเพชรเนี่ยแหวนเพชรเนี่ยอยู่บนเรียวนิ้วนะคะทั้งที่ประกายแสบตาจนต้องใส่แว่นกันนะคะรวมถึงว่าเทคนิคการฝังเพชรของเราเนี่ยทำให้เพชรดูใหญ่แปลว่าแปลว่าเวลาใส่เข้าไปนะคะคนที่เป็นเจ้าของเครื่องประดับชิ้นนั้นก็แอบอมยิ้มใช่ไหมคะแต่ว่าหรือคนจ่ายตังก็รู้สึกสบายกระเป๋านะไม่ต้องจ่ายเพชรเม็ดใหญ่มากแต่ว่าได้เพชรชิ้นใหญ่เลยทีเดียว
ค่ะ
แล้วเพิ่งจะ สัปดาห์ที่เองเนี่ยเราเป็นแบรนด์เดียวในประเทศไทยนะคะที่ มีเพชรเจียระไนเป็นของตัวเองก็คือ Master Cut เนี่ยกับเพชรทรงฟูชั่นเก้าสิบเหลี่ยมแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอันได้รับสายนะคะว่าเราจดสิทธิบัตรหรือได้รับ patent เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นเองเนี่ยสิทธิบัตรนี้นะคะสำหรับ Centennial Jubilee เก้าสิบ Facet เพชรเก้าสิบเหลี่ยมที่ทำให้ประกายเพชรเนี่ยสวยกว่าปกติถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เนี่ยกลายมาเป็นสิทธิบัตรนี้เนี่ยได้อยู่ในประเทศไทยแล้วค่ะสิ่งที่ Jubilee ได้ทำนะคะเราเชื่อว่าทั้งหมดทั้งมวลเองเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับลูกค้าของเราทุกๆคนสามารถซื้อของเนี่ยได้อย่างมั่นใจซื้อของได้อย่างถูกต้องแล้วก็ไม่ถูกเอาเปรียบค่ะ ต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะคือสิ่งที่ Jubilee ได้ทำเราตั้งใจจริงๆในการที่จะปรับเปลี่ยน ธุรกิจอัญมณีในประเทศไทยนะคะ แล้ววันนี้เองเนี่ยสิ่งที่สำคัญนะคะ อันต้องขอขอบคุณนะคะ แขกทุกๆท่านเลย ในค่ำคืนนี้เนี่ยที่ทุกท่านเองเนี่ยส่งทั้งกำลังแรงเชียร์แล้วก็ให้คำแนะนำให้การสนับสนุนนะคะ แบรนด์ไทยแบรนด์นี้ให้เติบโต อันจะพยายามอย่างดีที่สุดค่ะ ที่ทำให้แบรนด์เพชรแบรนด์นี้นะคะ เติบโตได้อย่างมั่นคงและก็แข็งแรงทำให้ผู้บริโภคคนไทยนะคะ สามารถที่จะใส่เครื่องประดับเพชรเนี่ยระดับ World Class นะคะ Jubilee Diamond ค่ะ อย่างที่อันบอกค่ะ ไม่ว่าชิ้นไหนค่ะ ก็เป็น World Class Quality สำหรับทุกๆคนค่ะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะคะให้กับคุณอันคุณอัญรัตน์พรประกฤตประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Jubilee Enterprise จำกัดมหาชน แล้วก็ปรบมือให้กับคุณแอฟทักษอรของเราอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ The Friend of Jubilee คนแรกเลยนะคะ ขอเชิญทุกท่านอยู่บนเวทีกับเราก่อน เพื่อที่จะถ่ายภาพร่วมกับ Friends of Jubilee ที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราในค่ำคืนนี้ ดังต่อไปนี้นะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญ บนเวทีนะคะ คุณวิ